เทล
ใช่ครับ
ทำให้ทางฝั่งเอสเทลเนี่ยเขารู้ตำแหน่งอยู่แล้วด้วย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามากู้ระเบิดก็เลยไม่ยากเท่าไหร่
ตอนนี้ เอส เทล กลับมาเป็นฝั่งบุกนะครับผม
ครับผมก็น่าจะอุ่นใจได้ขึ้นมาบ้างเพราะว่าชิงเกมบุกมาได้นะ
ใช่ครับผม
ค่อนข้างที่จะแยกเกมรับกันยากนะครับอย่างที่คุยกันฝั่งไหนได้รับค่อนข้างได้เปรียบ
เอส เทล ซามูไรเกมนี้ก็เก็บไปห้านะครับ
อย่างที่บอกนะครับวันนี้นี่ผมเห็นนี่สองคนนี้นี่เป็นกำลังสำคัญมากนะครับแมคโดนัลล์กับซามูไรนะครับแต่เกมนี้นี่โดนัลล์ยังยิงไม่ได้ มากันที่ของทางฝั่ง อี เอส ซี นะครับก็เก็บกันไปเฉลี่ยเฉลี่ยกันทั้งทีมนะครับ มีผู้เล่นที่คิวนามเป็น เซมิโปรนะครับที่ยิงได้เยอะที่สุดในทีมตอนนี้นะครับไปดูแผนครับตอนนี้มีพลังงานบางอย่างแล้วก็เป็นซามูไรตามมายิงครับมาที่เคอร์เลนครับเป็นเอสเทลเก็บไปสองคน
เก็บได้อีกแล้วครับ โอ้โหเปิดได้ก่อนแบบนี้ได้เปรียบมากนะครับผม
เอาโหนะดูครับ อี เอส ซี ปาระเบิดเก็บซามูไรไปได้ครับกองหน้าของทางเอสเทลเสียไปแล้วตอนนี้ สี่ต่อสามครับ เอสเทลยังได้เล่นเกมรุกด้วยผู้เล่นที่มากกว่าอยู่หนึ่งคนครับตอนนี้ โอ้เกม ตอนนี้นี่ค่อนข้างที่จะเบนไปทางเอสเทลนะครับที่จะได้เปรียบเล็กๆน้อยๆนะครับในแต่ละเกมนะครับ นี่น่าจะมาจากปัจจัยเพราะว่ารู้สึกว่าโพทองจะเล่นเร็วหรือเปล่าและค่อนข้างที่จะไม่ได้อย่างที่ตัวเองคิดเท่าไหร่
ใช่ครับ เขาค่อนข้างใจร้อนครับ แต่ว่าถ้าสิบเก้าเอาขอโทษครับเอสเอลใช้เทคนิคอ่านเกมออกนะครับ
ใช่ครับและตรงนี้ครับผมเป็นอี
โอ้โห
เอส ซี เก็บ double kill โอ้สวยจริงๆคืออยู่ข้างบนแล้วก็ยิงฟรีๆลงมาข้างล่างนะครับแลกกันไปตรงนี้ครับทำให้เอสเทลเสียไปสองคนกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันที โอ้เนี่ยครับคือระเบิดมันตกตั้งแต่แรกนะครับทำให้ทางฝั่งของ
ใช่ครับ
อี เอส ซี เนี่ยเขารอนะครับ คนถือระเบิดของทางเอสเทลนี่ไปพลาดนะครับเสียเร็วเกินไปนะครับ สามต่อสองครับ โอ้แล้วตรงนี้มายิงแลกกันไปอีกครั้งหนึ่งเป็นโพทองครับเก็บได้อีกแล้วครับ
โอ้ได้ตัวครับ เซมิโปเก็บโดนัลไปแล้วนะครับ
โอ้โห เอาละครับเอสเทลเหลือคนสุดท้ายครับ
เหลือสามต่อหนึ่ง
อ่าเรียบร้อยครับผมโอ้ไม่ยากนะครับโพทองเก็บคิวนี้ไปได้อย่างง่ายๆแล้วก็ตามมาเป็นสองต่อหนึ่งเกมครับ นะครับก็เป็นการรักษาเกมรับของตัวเองไม่ได้นะครับเมื่อสักครู่
ทางฝั่งเอสเตลมีซามูไรยิงไปหก
ครับผม
อี เอส ซี ก็ไม่น้อยหน้าครับ
ไม่น้อยหน้าครับ
เซมิโปเก็บไปหกเหมือนกันครับ
ใช่ครับแต่เมื่อกี้ก็เป็นเพราะว่าทางซามูไรเหมือนกันที่ทำให้ระเบิดเนี่ยตกไปอยู่กับทางฝั่งนู้นเร็วนะครับ
<laughs>
ทำให้ทีมเนี่ยไม่สามารถที่จะวางระเบิดได้ตามแผนนะครับโอ้แล้วกลายเป็นว่าคือถ้าจะไปเก็บระเบิดก็คือโดนยิงไปสองนะเมื่อกี้
ยากนะครับจะไปเก็บ
สังเวยเลยครับ
วางได้อีกแล้วครับวางเร็วครับโพทองครับ
เอาแล้วครับตอนนี้อี เอส ซี วางระเบิดเร็วครับมาเล่นเกมเร็วตลอดและแลกกันไปคนละหนึ่งตัวแบบนี้สี่ต่อสี่เกมที่เป็นฝ่ายคนวางระเบิดมักจะได้เปรียบนะตอนนี้ ยังไงครับแต่ว่าทาง เอส เทล ก็รู้ตำแหน่งของระเบิดแล้วแล้วก็เข้ามาได้ตรงนี้โอ้โหเก็บไปคนละตัวครับเอส เทล ดาลิกตามเก็บน้ำก็ อี เอส ซี ดาลิกเก็บไปได้อีกคนหนึ่งเป็นโพทองที่ตามเสมอกลับมาตรงนี้เอสเทลโดนเก็บไปสองคนเรียบร้อยครับเก็บไปหมดเนี่ยตามเสมอเป็นสองต่อสองเกมเอาแล้วครับตอนนี้
โอไล่เก็บหนึ่งตัวครับ
อี เอส ซี ครับโพทองไม่ง่ายครับไม่ง่าย และแล้วก็ชิงเกมรับของทางฝั่ง อ่าโอ้ยเหนื่อย
เรียกว่ารักษาเกมบุกตัวเองได้ครับที่โพทองอี
อ่ะรักษาเกมของตัวเองได้ครับ
เอส ซี เมื่อกี้ครับผม
ใช่ครับ แย่งชิงพินแดงมาได้สำเร็จครับเกมกลับมาเสมอตัวอีกครั้งหนึ่งต้องมาดูที่เกมบุกของทาง เอส เอล by Tikie เอาละครับแล้วเป็นเอสเทลโดโน่ครับมาแล้วครับสกอร์แรกเก็บไปได้ครับเข้าหัวไปเต็มๆครับ ตอนนี้เกมรับของทางเอสเทลได้เปรียบอีกครั้งหนึ่ง และตรงนี้ครับโอ้โหดูแล้วมีการยิงกันนะบันดาวยิงไปครับตรงนี้แล้วก็เก็บไปสองคนครับเอสเทลเรียบร้อยครับโอ้โห
โพทองเสียไปสองแล้วครับ
สี่ต่อสองครับ สวยงามจริงๆเมื่อสักครู่นะครับยิงแลกกันแต่ว่าทางฝั่ง อี เอส ซี นี่ยังเก็บของทางเอสเทลไม่ได้นะครับ ตำแหน่งแบบนี้แล้วตรงนี้ก็แลกกันโอเปทางของทาง
โอ้สวยมากครับ
อี เอส ซี ครับโผล่ออกมายิงเก็บไปได้คนหนึ่งคุ้มจริงๆแล้วก็ยิงได้หมดอย่างนี้ฟรีครับโอ้โหดูครับเอสเทล semi-pro ครับเก็บไปสองคนเหมือนกันสองต่อสอง
เอาโอ้โหโดนเข้าหลังครับบัดนาวเข้าหลังครับผม
โอ้แล้วเอสเทลนบัดดาวอ้อมหลังเข้าไปยิงครับสองต่อหนึ่งแล้วครับ
เอาแล้วครับลำบากแล้วครับ
จะปิดสกอร์หรือเปล่าเข้าไปอย่างนี้ ยังไงครับเข้าไปแลกแล้วก็เรียบร้อยครับเอสเทลหน้าบัดดาวครับตามไปเก็บเรียบร้อยสามต่อสองเกมเข้ามาแย่งเกมบุกของตัวเองได้สำเร็จครับโอ้โห
เรียบร้อยครับผม
และเกมนี้ก็เป็นเกมรับของเอสเทลซะด้วยนะครับ โอ้เนี่ยครับอย่างที่บอกคือถ้าหยุดเกมรุกของทางเอสเทลไม่ได้นี่โพทอนถ้าจะเหนื่อยนะครับโอ้แล้วดูครับตรงนี้ครับโอ้ อี เอส ซี เก็บไปสามคนครับเป็นชิคเก้นเก็บ double kill ไปแล้วก็เอสเทลตามมาเก็บอีเอสซีตามมา
เหลือตัวเดียวแล้วครับ
เบิ้ลอีกทีหนึ่งสี่ต่อหนึ่งครับตอนนี้เอสเทลแย่แล้วครับ
เป็นเอสเทลคันเร่งนะครับ
โอ้โหเกมรับของตัวเอง fail สุดๆเลยนะครับช็อตนี้เจอโพทองเล่นเกมเร็วอีกครั้งหนึ่งและเก็บไปสี่คนอย่างรวดเร็ว
เหมือนเมื่อกี้เอสเทลไทกี้เนี่ยพยายามจะเลียนแผนเลียนแบบแผนของ เอ ส ซี นะครับลงมาแลกกันแล้วเหมือนกันเลยครับจุดจบครับ
ใช่ครับ จุดจบนะครับจบเหมือนกัน
พังทั้งคู่ครับ
เอสเทลเคอร์เลนนะครับคนสุดท้ายครับ โอ้แล้วตรงนี้มีปัญหากันเล็กน้อยครับ โอ้เจอตรงนี้แล้วก็เก็บไปหนึ่งคนยังไงครับแล้วก็โดนตามกลับมาเรียบร้อยครับเป็น
เก็บไปได้หนึ่งครับโอ้
win ของทาง โพทอง อี เอส ซี นะครับสามต่อสามเกมโอ้โหไม่ง่ายนะครับตอนนี้
เอสเทลกลับมาอยู่เป็นฝั่งบุกนะครับเกมนี้โพทอง
ใช่ครับ
อี เอส ซี เป็นฝั่งตั้งรับนะครับ สกอร์สามต่อสามนะครับ
เกมบุกตอนนี้ต้องบอกว่าเล่นได้สุดยอดทั้งคู่นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแม้แต่นิดเดียวนะครับผู้เล่นที่เก็บสกอร์มากที่สุดของทางฝั่งเอสเทลคือเอสเทลซามูไรนะครับตามด้วยบัตรนาวนะครับแล้วก็แฟนต้านะครับ แล้วก็มาทางฝั่งของ อี เอส ซี นะครับก็เป็นของทาง เซมิโปรนะครับเก็บไปเจ็ดนะครับแอนติเกอร์นะครับเก็บไปหกนะครับ อย่างที่เราคาดกันไว้ก่อนขึ้นเวทีนะครับน้องแมนว่าคู่นี้เนี่ยกินกันไม่ลง
ยากครับเล่นดีทั้งคู่ครับผม
ยากครับ คือแล้วยิ่งสลับสลับวินกันอย่างนี้เนี่ยคือตัวเองเป็นแดงแต่มันมันมีแรงฮึดทุกรอบนะเพราะว่าเล่นน้ำเงินไปมาเล่นแดงเล่นน้ำเงินไปมาเล่นแดงครับแล้วตรงนี้มีตะกอนเกิดขึ้นเอสเทลโดน่ายิงหัวแตกไปเลยครับออกมาไม่ดูตามมาตาเรือเมื่อสักครู่ครับโอ้โหเอาแล้วครับเอสเทล เกมนี้มีผลมากนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งเอสเทลที่ได้อยู่ในสีฟ้าด้วยคือถ้าเอสเทลได้เนี่ยพอเลขมันเป็น สี่สาม นี่คือเขาจะใจชื้นขึ้น นะโพทองก็อาจจะกดดันเล็กน้อยหรือเปล่า และตอนนี้
เราต้องใจเย็นนิดนึงครับผมผู้เล่นตามอยู่แต่ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นครับ
ใช่ครับ เอสเทลได้เกมบุกของตัวเองแบบนี้นี่ โอ้คือรอเวลาอย่างเดียวนะครับ
เอาละครับมีการปะทะกันหรือเปล่าครับมีการปะทะกันหรือเปล่าครับ เอาโดนัลเก็บอีกหนึ่งครับผม
เอาแล้วครับโอ้โหโดโน่เก็บไปอีกหนึ่งแล้วก็นวัดตามมาเก็บใส่พี่โบยังไงครับแล้วก็ดาที่ตามมาเก็บโดโน่แล้วก็ลูกนี้ยิงได้กันตรงจุดเอสเทลซามูไรตามมาเก็บโคล่านะครับโอ้โหแล้วตอนนี้ตีโบดูวันแล้วก็เก็บไปบอลโบบูราจะเพิ่มคิวสี่ต่อสามเกมเป็นเกมรุกของทางเอสเทลอีกครั้งหนึ่งที่บุกอย่างดุดันสามเกมติดเข้าไปทำได้นะครับโอ้โห
สองสองครับ คือเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่า เอส เอล ทำได้ดีมากครับเก็บ
ใช่ครับผม
เก็บได้ก่อนตลอดเลยครับผม
win แดงของทั้งสองทีมในสามเกมนะครับทำได้สำเร็จทุกทีมนะครับแต่ win ฟ้าของตัวเองทำไม่สำเร็จสักทีมนะครับโอ้โหมาดูครับสุดยอดเกมรุกเจอกับสุดยอดเกมรุกครับ ไม่มีคำว่าตั้งรับนะครับช็อตนี้แล้วก็มาดูโพทองครับโพทองเกมนี้อยู่ในฝั่งสีแดง เปิดสกอร์มาแล้วตรงนี้แต่ว่ายังไม่มีใครเยี่ยงทำเสียตัวไปนะครับ ทางเอสเอล Tikie ก็ต้องการอีก win เดียวนะครับ การันตีไม่ได้แล้วว่าเกมฟ้าเนี่ยจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเพราะว่าทั้งสองทีมนี้เล่นเกมแดงได้ดีเหลือเกิน
นี่เรียกว่าใครน้ำเงินนี่ยังแทบหาวินไม่เจอเลยครับ
ใช่ครับหา win ไม่เจอครับน้ำเงิน
เอาแล้วครับโอ้โหได้ระเบิดไปแล้วครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับระเบิดคู่ของทางโคล่าครับเก็บเอสเอลไปแล้วเอสเอลโดล่าก็ตามมาเก็บโคล่าตามมาเก็บ double kill แล้วก็เป็น triple kill และคนสุดท้ายดาริตามมาเก็บยังไงครับคนสุดท้ายของทาง อี ซี ครับ สามต่อหนึ่ง และนี่เป็นไฮไลท์สุดท้ายครับ
เอาละครับเจอด่าลิงครับ
โพทองกำลังจะโดนน้องหรือเปล่าครับ นะครับสามต่อหนึ่งครับ หนึ่งนาทียี่สิบวินาทีครับ ทางเอสเทลก็ใจเย็นนะครับ
เป็นโจทย์ที่ยากเหลือเกินนะสำหรับ อี เอส ซี ด่าลิงครับ
โอ้โห กดดันที่สุดนะครับเท่าที่จะคิดได้นะครับเรามาดูตำแหน่งจากบนจอนะครับ
อยากดูต่อครับ เอาเอาหน่อยครับด่าลิง
นะครับก็เป็นเกมบุกของตัวเองด้วยนะครับต้องควานหา ระเบิดของตัวเองก่อนนะตอนนี้กดดันมากครับสี่สิบวินาที เข้ามาตรงนี้แล้วก็ยิงแล้วครับเสียไปครับเรียบร้อยครับเป็นแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนเอ็นเทลไทเกอร์ แล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์แรกของปีนะครับก็ทำได้สำเร็จนะหลังจากที่โอหักจาก Xshot World